คุณรู้ไหมว่าเฝือกประดิษฐ์ยางพารานี้ถูกคิดค้นโดยฝีมือคนไทย เฝือกแบบนี้ไม่หนัก ไม่อับ ระบายอากาศได้ดี ทำให้ผู้ป่วยไม่คัน ไม่ติดเชื้อ และไม่ต้องกลัวเรื่องการเคลื่อนไหวลำบากอีกต่อไป ความพิเศษอยู่ตรงที่ทำจากยางพารา ซึ่งเป็นวัสดุยืดหยุ่น เมื่อผ่านการปรับปรุงโครงสร้างเคมีแล้ว ก็สามารถแข็งตัวเพื่อประคองกระดูกได้อย่างดีเยี่ยม แบบที่เฝือกทั่วไปทำไม่ได้ และที่เจ๋งไปกว่านั้น ผู้ป่วยสามารถถอดเฝือกนี้ได้ด้วยตัวเอง ง่ายเหมือนถอดรองเท้าเลย ทำให้มันสะดวกสบายและตอบโจทย์กับการใช้ชีวิตประจำวันจริงๆ นอกจากนี้การใช้ยางพารายังช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจไทยอีกด้วย โดยผลงานนี้พัฒนาตั้งแต่ปี 2511 โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิยมละออปากสิน จากภาควิชาออร์โธปิดิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ผู้ที่มองเห็นปัญหาของผู้ป่วยและลงมือสร้างนวัตกรรมขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ของคนไทยอย่างแท้จริงครับ ยังมีสุดยอดผลงานฝีมือคนไทยอีกมากมายที่คุณต้องได้รู้ สนับสนุนอนาคตของเราคนไทยไปด้วยกันนะครับ
EXSHEEP X ฝีมือคนไทย